TSMC ปักหมุดยืนยันสร้าง เก้า โรงงานใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า และขยายการผลิต สาม นาโนเมตรอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อรองรับความต้องการของ Apple Nvidia เอ เอ็ม ดี ที่ต้องการชิปรุ่นใหม่แรงกว่าเดิม และรักษาตำแหน่งผู้นำตลาดชิปโลก ท่ามกลางการแข่งขันดุเดือดจาก Intel และ Samsung พร้อมป้องกันความเสี่ยงจากภูมิรัฐศาสตร์ ด้วยการกระจายฐานการผลิตไปยัง เก้า แห่ง ไต้หวัน สาม โรงงาน สหรัฐ สอง โรงงาน ญี่ปุ่น สอง โรงงาน เยอรมนี หนึ่ง โรงงาน อีกหนึ่งโรงงานคาดว่าไม่สิงคโปร์ก็อินเดีย เทคโนโลยี สอง นาโนเมตร จะช่วยให้ชิปมีประสิทธิภาพดีขึ้น สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และใช้พลังงานน้อยลงถึง ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมาะกับ เอ ไอ สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ และเซิร์ฟเวอร์ประสิทธิภาพสูง ในแง่ของการลงทุน การที่ TSMC ประกาศสร้างโรงงานใหม่ เก้า แห่ง ถือเป็นการกระจายความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ที่ดี เพราะจุดอ่อนของ TSMC ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า เป็นเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ ยิ่งการที่สร้างฐานการผลิตในอเมริกาและประเทศอื่นๆ ย่อมดีกับ TSMC นอกจากนี้ยังสร้างไว้เพื่อรองรับเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่าง สอง นาโนเมตร ส่วนของอนาคตเองก็จะมีเทคโนโลยี หนึ่งจุดสี่ นาโนเมตร ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด และยังรองรับเทคโนโลยีปัจจุบันให้มีประสิทธิภาพในการผลิตมากขึ้นอีกด้วย